สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ แล้วก็ที่หน้าร้านก็ปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าลูกค้าโทรมาบอกว่าชุดฟันบดของลูกค้าเนี่ยมันเสีย ช่างก็เลยวิ่งมาซ่อมให้ลูกค้านะคะ เพราะว่าก็ไม่ได้อยู่ไกลจากร้านมากนะคะ นี่ค่ะชุดฟันบดค่ะ ฟันบดเนี่ยมันหักออกมาเลยนะคะ แล้วก็มันก็ไปตีกับ ตะแกรงทำให้ตะแกรงก็เสียชุดฟันบดนี้ก็เสียนะคะ ช่างก็มาเปลี่ยนให้ค่ะ นี่ค่ะ ช่างถอดเลยนะคะ ทำการถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนนะคะ ในกรณีแบบนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนทั้งชุดนะคะ เราจะไม่เปลี่ยนแค่เฉพาะอันเดียวนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะ จริงๆอ่ะมันจะ เป็นแบบนั้นนะแต่ว่ามันหักออกมา เราก็จะเปลี่ยนทั้งชุดนะคะ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนแค่อันเดียวได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำหนักมันจะไม่ได้ความสมดุลมันไม่ได้แล้วเวลาเราเปิดเครื่องเนี่ย มันจะเหวี่ยงนะคะ เหวี่ยงแล้วก็มันใช้งานไม่ได้ แล้วก็มันจะเสียงดัง เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะคะ นี่ค่ะใส่ชุดใหม่เข้าไปค่ะ เราเปลี่ยนทั้งชุดเพื่อให้เวลาเราเปลี่ยนทั้งชุดแบบนี้เสร็จเนี่ยเรากลับใส่เข้าไปเนี่ยมันจะนิ่มมาก แล้วก็ มันจะเสียงเบานะคะ มันจะไม่เสียงดังเหมือนก่อนหน้านี้นะคะ ใส่น็อตเข้าไปค่ะ นี่ช่างของเราก็ค่อนข้างที่จะชำนาญนะคะ เพราะว่าเปลี่ยนให้ลูกค้าบ่อย ลูกค้าสามารถซื้อไปเปลี่ยนเองก็ได้ค่ะ นี่เปลี่ยนง่ายๆค่ะ เปลี่ยนง่ายๆเลยค่ะ ใครๆเขาก็เปลี่ยนได้ ถ้าลูกค้าไม่มีไอตัวยิงแบบนี้ ลูกค้าก็สามารถใช้พวกปัจจัยธรรมดาทั่วไปก็สามารถใส่ได้ นี่ค่ะได้แล้วค่ะ นี่เปลี่ยนง่ายๆค่ะ ได้แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ นี่ช่างใส่กลับด้านนะคะ ช่าง ถ้าเราใส่ให้มันถูกด้านก็จะเข้าล็อกพอดีนะคะ แล้วก็ใส่ตัวใบมีดเข้าไป ตัวใบมีดนี่ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ตัวใบมีดใส่เข้าไปแล้วก็ขันน็อตให้แน่นๆ ไอ้น็อตตัว หลังสุดเนี่ย จะเป็นเขาเรียกว่าน็อตอะไร น็อตเกลียวสลับเกลียวกลับด้านนะคะ แค่นี้ค่ะ ขันให้แน่นๆ แค่นี้ก็กลับมาใช้งานได้ปกติแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดู ตะแกรงนะคะ นี่ค่ะ ไอ้น็อตที่เมื่อกี้หลุดออกมาเนี่ย มันจะไปโดนตะแกรงนะคะทำให้ตะแกรงมันเสีย มันไม่สามารถใช้ได้แล้ว เราก็ถอดออกนะคะ ในกรณีแบบนี้เนี่ย แค่แผ่นตะแกรงที่มันเสียนะคะ ไอ้ตัวโครงเนี่ยเรายังใช้ได้อยู่ นี่น็อตมันจะงอๆหน่อยนะคะ เราก็ทุบๆๆนิดหน่อยให้มันใช้งานได้นะคะ อันนี้ก็ลดต้นทุนของเราไปค่ะ นี่เราไม่ต้องเปลี่ยนโครงนะคะ เราเปลี่ยนแค่แผ่นตะแกรง เพราะฉะนั้นเนี่ยแผ่นตะแกรงมันก็ทำให้เราลดต้นทุนออกมา แผ่นตะแกรงแค่เฉพาะแผ่นตะแกรงเนี่ยเราก็มีขายนะคะ หรือว่าลูกค้าที่แบบต้องการ ที่จะเปลี่ยนทั้งชุดเลย เอาชุดใหม่เข้ามาเลย แบบนี้เราก็มีขายให้ค่ะ นี่ค่ะใส่ให้มันตรงแล้วก็ใส่น็อตเข้าไปค่ะขันเข้าไป ไอ้ตรงโครงเนี่ยโครงเหล็กที่เป็นวงกลมเนี่ยไอ้ข้างในมันจะมีร่องอยู่นิดนึงนะคะเราแค่เอาไอ้แผ่นตะแกรงเนี่ยเข้าให้มันเข้ากับร่อง แล้วก็ขันน็อตเข้าไปน็อต4ตัวเนี่ยขายึดเนี่ยขัน4ตัวเข้าไปค่ะแล้วก็เราก็ขันให้มันแน่นๆแค่นี้ก็ใช้งานได้แล้วค่ะ อันนี้นะคะลูกค้า ช่างของเราก็ใส่ให้นะคะแผ่นตะแกรงเนี่ยมันมีตั้งแต่แผ่นที่แบบหยาบไปแล้วก็ละเอียดที่สุดก็มีนะคะ แผ่นบดเนี่ยทั้งหยาบทั้งละเอียดคือเรามีขายหมดเลยนะคะอันนี้ใส่เข้าไปค่ะแล้วก็ต้อง หมั่นดูแล้วก็ทุบๆๆให้มันเข้ากับร่องนะคะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็เราก็เอากลับเข้าไปใส่ไว้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ ก่อนที่เราจะปิดงานเนี่ยเราก็ต้องทดลองให้ลูกค้านะคะ ทดลองเครื่องให้ลูกค้า อันนี้ทดลองเรียบร้อยแล้วค่ะใครสนใจหรือว่า มีปัญหาก็ติดต่อมาได้